เหลือเวลาอีก10วันนะครับจะถึงวันที่ต้องเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วภายในวันที่10ตุลาคมนะนับถอยหลังอีก10วันนะคุณผู้ชมฮะบ้านหนองจานหนองย่าแก้วจะต้องเคลียร์กัมพูชาจะต้องออกจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆก็ตาม
ครับ
ไม่เช่นนั้นก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มข้นนะฮะอย่างเอาจริงนี่นะฮะ
จำบ้านสามหลังที่จังหวัดตราดได้ไหม
ครับ
นะฮะที่ตอนแรกรื้อไปแล้วหลังหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเนี่ยรื้อแล้วสองหลังนะครับ
ครับ
หลังจากที่ทางกองทัพเรือเนี่ยไปกดดัน เนี่ยจำได้ไหมเรื่องนั้นน่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปนะฮะที่ทางทหารไทยไปถามทหารกัมพูชา คือทหารไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการเนี่ยประจำการร่วมกันโดยที่ไม่มีอาวุธนะ อยู่ที่อนุสาวรีย์ตาอมนะฮะ คือมันมีเหตุการณ์อย่างที่เราทราบเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาที่มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้น แล้วก็ดังอย่างต่อเนื่องเข้ามาทางฝั่งไทยนะฮะแถวแถวบริเวณเขาเรียกว่าช่องอานม้า ถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเนิน 677 เนิน 600 แล้วก็เนิน 527 นะฮะที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีคลิปที่ทหารกัมพูชาเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เอามาโพสต์ลงโซเชียลลักษณะ เหมือนรู้ว่าจะมีการยิงจึงตั้งกล้องรอโดยไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกนะครับ พอหลังจากที่เสียงปืนดังขึ้นก็รีบพาคณะผู้สังเกตการ IoT ลงพื้นที่ทันทีเพื่อหวังที่จะสร้างสถานการณ์ให้ไทยเนี่ยตอบโต้จะได้เอาภาพเนี่ยไปฟ้องที่เวที UN นี่นะฮะ ทีนี้ ล่าสุดมีคลิปที่ทหารไทยเนี่ยข้องใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในระหว่างที่ไป ลาดตระเวนที่บริเวณซากอนุสาวรีย์ตาอมก็ได้พบกับทหารกัมพูชานะฮะ ทางทหารไทยเจอทหารกัมพูชาก็เลยสอบถาม
ข้อที่จริง เมื่อวันก่อน
ถึง
กับเมื่อวาน
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากฝ่ายเรา
ว่าไอ้ที่ยิงลงช่องอานเนี่ยช่องอานม้าเนี่ย
ฝั่งไทยจะมายืนยันว่า เสียง
กัมพูชาเปิดก่อนใช่ไหมยิงมาทำไมอะไรต่างๆนะครับ
ระเบิดนี่มา
ปรากฏทหารกัมพูชาครับทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ
จากฝั่งไหนหรือของฝั่งไหน
นะ
ผมก็ไม่รู้แต่สำหรับฝั่ง
ไม่รู้เรื่องทำเป็นมึน
ผมนี่แน่นอนคือมัน
อื่น
บอกว่าไม่ได้ยิน
มีการ ระเบิดจากฝั่ง
เหมือนว่าไทยจะยิงกันเองไม่ใช่เหรอ
เข้าไป
อะไรประมาณนี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ได้ยินเสียงปืนนี่คือมีแต่ฝั่งไทย
แล้วก็เราต้องการเพื่อที่จะมายืนยันว่า ข้อเท็จจริง เมื่อวันก่อน กับเมื่อวาน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากฝ่ายเรา ฝั่งไทยจะมายืนยันว่า เสียงระเบิดที่เกิดขึ้น ไม่รู้ยิงจากฝั่งไหน แต่ว่าเสียงระเบิดมันเกิดขึ้นอยู่ที่ฝั่งไทย
นั่นแหละเรื่องที่ ระเบิดนี่มันออกจากฝั่งไหนหรือของฝั่งไหน ผมก็ไม่รู้แต่สำหรับฝั่งผมนี่แน่นอนคือมันมีการออกลูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาไปเข้าไปฝั่งไทยนะแต่ผมได้ยินเสียงปืนนี่คือมีแต่ฝั่งไทยอย่างเดียวนะเมื่อวานนี้นะผมได้ยิน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมจะยิงใส่ฝั่งของผมเอง
นั่นแหละเรื่องที่
นี่นะครับทหารไทยเจอหน้าทหารกัมพูชา
จากฝั่งไหนหรือของฝั่งไหน
คือเขตตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยคือเป็นเขตเขาเรียกเขตปราศจากอาวุธนะ
ผมก็ไม่รู้แต่สำหรับ ฝั่งผมนี่แน่นอนคือมันมีการออก
ก็ลาดตระเวนร่วมกันนะฮะตรงอนุสาวรีย์ตาอมเนี่ย
จากฝั่ง กัมพูชาไป
ทีนี้ก็คุยกัน ทหารไทยก็ถามตรงๆอ่ะ ตกลงมันยังไงเนี่ยไอเสียงปืนเนี่ย กัมพูชาบอกว่า ผมได้ยินแต่ฝั่งไทยนะ
เออ
ประมาณว่าเนี่ยกัมพูชาไม่ได้ยิงไปอะไรประมาณนี้
เมื่อวันก่อน
เสียเวลาไปถามเฉยๆ
นะครับ
เมื่อวาน
ถามไปก็ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไร
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ฝ่ายเรา
นี่นะไม่ได้รับ
เตรียมมายืนยันว่า
ความจริงจากปาก
เสียง
ถูกถูกถูก
ระเบิดที่เกิดขึ้น
ใครจะไปบอกอ๋อ
พูด
ไม่รู้
วันก่อนเหรอ
<laughs> ผมยิงเองแหละ
ฝ่ายผมมายิงคุณเองอะ
แต่ว่าเสียง
<laughs>
ใครจะไปยอมรับ
มันอื่นมากนะ
ฮะ
อื่นตีมึนตีเนียนอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ